ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะขณะนี้อยู่ที่ในงานนะครับ
ปล่อยเลยนะมา
DDayDragBattle นะครั้งที่3ของปีนี้ในการเก็บคะแนนนะครับ นี่เป็นการ
เป็นไง
test นะฮะ
เป็นไงบอกแล้ว
Lady แวนนะฮะโอ้โห
เปลี่ยนรถเลย
นะ เยอะเลยนะสาวๆมาดูกันเยอะ
นะครับถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนรถได้ไม่มีปัญหา
เป็นกำลังใจนะฮะสำหรับสาวๆที่มาแข่งขันด้วยนะครับ
เอามาให้จบๆเดี๋ยวผมจะแข่ง402 เมตรให้เสร็จทุกรุ่น จะได้ไม่ค่ำเดี๋ยวได้ปล่อยแว้นตอนเย็น ท่าน
เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นไงบ้างนะได้ข่าวข้างหน้ามีการไทยกันอยู่นะ
รีบมา ไอ้นี่ก็ประกาศอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้ว
รถไม่ได้เป็นไรหรอกมันสตาร์ทไม่ได้แข็ง
ผู้หญิงก็มีความสามารถด้วยนะครับ อย่าดูถูก
เอามาด้านหลังมาด้านหลังมา
เนี่ย
ไปคุยกันก่อนกติกามารยาท ห้ามจิกหัว
มีการเทงเล็กน้อยนะครับเทเพราะ เดวี่ผู้หญิงนะครับเลดี้เวนผู้หญิงกับเจ้าของช่างนะครับกำลังขูดจูนกันอยู่นะครับ นี่ครับช่างแป้นนะจากสตูลนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ฮะกำลัง test กันนี้ก็เหมือนกันนะเจอกัน จากช่างเอนะครับหาดใหญ่นะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับน้องๆก็ด้วยนะฮะนี่ฮะ กำลัง test กันอยู่นะว่าจะขับยังไงอะไรยังไงนะฮะ โอ้โห
ไหนคันหนึ่งที่โมเมื่อกี้
ก็น้องคนนี้เป็นน้อง
ใครคนกี่ก็พาไป
บิวนะครับ มันสตาร์นะครับจากช่างแป้นนะครับนี่
อย่ามามั่วครับ คนกี่
นะฮะ
ไหนคนกี่
นี่ฮะ จากทีมงานนะครับสยามไทยนะลงกลึงสยามไทยอะไหล่ยนต์นะครับที่สตูลนะครับ
ไม่ได้กับคนละคันแล้วตอนนี้มันต้องสี่คัน เอาสมัครแล้วเอามาเดี๋ยวคุยกันก่อนถ้าจะสมัครแล้วคุยกันก่อนนะมา
ก็มาดูคันต่อไปแล้ว นี่ช่างยศนะครับแห่งประเทศไทยนะครับ
เพราะว่าทางนี้ก็ขอ2
นี่
คันมาก่อนเดี๋ยวเขาจะพาไปคันหนึ่ง
ชื่อ
คือค่าสมัครดีกว่าไหมมันจะได้ไม่เป็นปัญหา
นี่ครับหฤทัยนะครับ
แต่ถ้า
หฤทัย
คุยกันได้อะมันไม่ใช่ปัญหา
สันท ลุในนะฮะนี่นะฮะ
ถ้าคุยกันได้แต่ถ้าคุยกันไม่ได้ก็คนละคันตามกติกา
นี่ช่างเอนะฮะหาดใหญ่ในนะครับ
ถูกไหม แต่เราอยากกันหลายคัน
เนี่ยแมนซัม แปลว่าอะไรแมนซัมนี่ถึงอะไรนะ
แล้วแต่ไม่มีปัญหาคือเราคุยกันถูกใจนะครับเราคุยถูกใจเราไม่เอาไปด่ากันหมดหรอก
เนี่ยพลังเม็ดม่วงนะแมนซัม เอามาดูด้านข้าง นี่ก็อย่าลืมครับช่วยกันนะครับดูด้วยนะฮะเนี่ยพลังเม็ดม่วงนะพลัง
โอเค ถ้ามีเสียงค้านมาหนึ่งเสียงแล้วผมก็จะไม่ทำตามไม่เดินหน้าต่อ
ไปดูที่เพจได้เลยนะครับ Facebook นะฮะ
เราก็จะไม่เดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลให้คนคอรหา
นี่ฮะมาดู
มันไม่ได้พี่เพราะว่ากติกามันเป็นแบบนั้นเราต้องยืนตามกติกาเราก็อยากสมัครให้เยอะๆนั่นแหละ
สมัย
โอเคฉะนั้นจบที่ 4 คันมา
นี่ครับ ช่างรันนะครับคลองแห่นะครับ
บิวจับปิงปอง
ก็คือชื่อ
ตัวกี่ขึ้นนั่งบนรถ
น้องไหมกะลาโฉมชูแก้วนะฮะ
เราไม่ต้องเยอะ ทีหลังครับ
นี่เป็นช่างนิกนะฮะของปลอมนะฮะ
ไอ้แจ็คคาตั้งของมึงไปไหนเห็นว่าตัวขี่มี
เฮ้ สี่นะฮะ อันนี้ครับคนใหม่นะชื่อต้านะครับจากช่างนิกของปลอมนะครับ
ฟังเบอร์รถนะครับ 2 ใน 3ไม่มี
ครับเป็นรหัสที่20นะครับ Lady Van นะฮะ20 แล้ว
หรือของใครก่อนก็ได้ไปเลย ยังไงก็ได้ให้ใส่มา
Lady Van นะครับ เอามาดูกันเลยนะเป็นไงบ้างกันนะ
เบอร์อะไรอ่ะ เบอร์3แท็ก A เบอร์4แท็ก B
เบอร์3คันไหนคันโน้นมาอีหนูมาทางนี้ ถ่ายรูปไว้ก่อน
ไมกราโฉมนะครับชูแก้วนะครับช่างลันคองแหนะครับนี่ เอาละ ไปการแข่งขันนะครับเลดี้แวนนะครับ ผู้หญิงครับ
พี่เลี้ยงที่ไม่เกี่ยวข้องเชิญเชิญไอ้ลูกเอ็ก เอาเชิญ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 
เอาไง
เชิญเชิญข้างนอกเชิญข้างนอก
จับรถได้
พี่เลี้ยงไม่เกี่ยวข้องอ่ะเชิญข้างนอก
แต่ห้าม เข้าดึงออก
พี่เด้อบอกด้วยวนนอกนะ
วนนอกนะวนนอก
อย่าวนไป
ไอ้ไม้วนด้านนอกนะ เร่งเครื่องไว้ เร่งเครื่องไว้จับรถได้
ฝั่งเอเป็นชื่อต้าครับช่างนิกของปลอม โอ้โห
ด้วยสีแดงด้วย
ต้าครับแท็กเอนะครับ
โอ้มันมาเบียร์หลายวัน
มาดู นะฮะ
เอหรือบี
เอชนะนะครับ
เอมาก่อนเลย
ตาชนะไปนะครับช่างนิกของปลอมนะฮะแท็กเอนะครับดูเวลาครับ9811 ครับแล้วก็ 10043ครับแท็กบีนะฮะ
เอาคู่ที่สอง ระหว่างนางบิว ปะทะ
เอามาดูนะครับ นี่ครับคันต่อไปรันต่อไปนะครับ
คู่นี้ เกียร์มันแข็งไง
เอามาดูนะครับ น้องบิวนะครับ
แข็ง
มันสตาร์นะ
โอ้ไอ้ลูก burn ให้ก่อนเลยว่าเฮ้ยไม่งั้นไม่มีอารมณ์
ช่างแป้นนะครับสตูนะครับลงกลึงสยามไทยอะไรยนต์นะครับ
ไม่มีอารมณ์ขี่ต้อง burn ให้ก่อนมา
เมื่อกี้ได้ใครพี่โลได้
burn ก่อน
A หรือ B
ได้เอพี่ มาดูเป็นซับเอาพลังอะไรวะไม่ม่วงเหรอโอเค 100% เอา ปะทะแชมเปี้ยนสตูน ถอยหลังอีหนูเอวถอยหลัง
ฮะ ฮะ
โอ้ท่าสวยทุกงานเลยท่ามึงดีนะ
นี่นะครับ
มาดูครับเลดี้
โอ้พลาดเลย
โอ้โห
กว่าจะจับท่าได้หลับ
ดูมา ดูทีมงาน
เขาไม่ได้เอาท่าสวยหนูเขารถแรงเอา
ครับทีมงาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีสองนี้
เทคเอชนะครับ 9 7 6 2 นะครับแล้วก็ 11
เอาสลับทีนี้
C
5 4 3 นะครับ
ไปอยู่ A 3 ไปอยู่ B
ทางไม้ไปอยู่เอ
ต่อเป็นการแข่งขันนะครับ 2 ใน 3นะฮะ
ตอบกันง่ายนะ
ฝั่งนี้ครับช่างลันนะครับ
อันนี้สงสารพี่เลี้ยงชิบหายเลยพี่เด้อ
เหนื่อยครับ
ทำรถมาคันละ 50,000 ให้พวกนี้มา
ช่างลันคลองแหนะครับ
ไม่
แข่งกัน
ไม้กระชบ
ถอยหลัง
มาลุ้นเวลากัน
นะชูแก้ว ชัวขับนะครับ
เหนื่อยแทน
ฝั่งโน้นจะเป็นนะครับ
เหนื่อยแทน
ดานะ
ถอยถอยเข้าใหม่มาเข้าใหม่ใจเย็นลูก
แต่ไม่เป็นไรมันมีถ้วยใหญ่ประจำปีอยู่
พร้อมพร้อม
ดานิกของ
เก็บคะแนน
เร่ง
ปลอม
กันไว้
ไว้เร่งเครื่องไว้พร้อม เอาดูก่อน เดี๋ยว
เอาดึงท้ายไว้ได้ดึงท้ายไว้ได้รุ่นนี้
ลูกนี้มันจะไปอย่างเดียวเลยเว้ย เข้าไปใหม่ให้ไฟเขียวก่อนแล้วค่อยออก
โอ้โห
ต่อเกียร์ดีเว้ยรถแข็งแรงกว่าเดี๋ยวมาดู
มันอยู่ด้วยการต่อเกียร์นะให้ FC มาดูครับ
เดี๋ยวมาดูเอฟี่เอา
โอ้ยเฉียดฉิวเฉียดฉิว
B ชนะนะ B ชนะนะมาดูเวลาครับ 9 A นะครับ9953
9 9 9
กับ99
เฮ้ย
อันนั้นเป็น
9645 นะฮะ
เอกฉันท์นะพี่ไม่มีฎีกา
เชิญซ้ำมานี่สลับเถอะเข้าไปลูก
ฝั่ง A นะครับก็คือบิ
เอาพร้อม
วนะครับลงกึง
อย่าเพิ่งปิดใจเย็นๆเดี๋ยวมันพุ่ง
ช่าง ช่างแป้นนะครับลงกึงสยามไทยอะไหล่ยนต์ครับ
เห็นไหม ไอ้ มีเบิร์นครับโอ้ย
กับ โอ้มีการ burn ด้วยนะครับ
ถูกใจหนุ่มๆไว้เบิร์นก่อน
สุดสุดสุดเว้ย
ฝั่ง B นะครับ
สุดเว้ย
กูนึกว่าแต่มึงทำอะไร
ก็คือ
เว้ย
สุดเว้ย
ช่างเอหาดใหญ่ในนะ
เห็นไหมถูกใจไหมถูกใจ
เป็นร้อยเลย
คงจะชื่อนะครับ
ลีลาเป็นร้อยเลย
หาฤทัยครับสันทะ
บอกแล้วว่านางบิวมาร้อยลีลาพี่
ลุในนะฮะ ฝั่ง B นะเอามาดูเวลากันนะ
เอาพร้อม เอา
โอ้ ฝั่งนี้รถดับนะฮะอายาช่างแป้น
รถมีคลัตช์มือมันขับยาก
จุดจบของการลีลา
อายา นี่ฮะ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
เอา
มาดูนะเทค
ชิงที่ 3ได้ไหมพี่หรือว่า
B ชนะนะครับ
จบ
ไป9978นะครับแท็ก B นะชนะไปนะ สุดยอด เอ้ย
โดนแล้วโดนหรือเปล่า
ไม่ทันนะแท็ก A ชนะนะครับ9664นะครับ9664ครับแล้วก็10 11350นะครับแท็ก B นะฮะ
ทีมงานมึง
ฝั่งนี้จะเป็นนะครับช่าง A หาดใหญ่ในครับฝั่งโน้นก็จะเป็นนะน้องดานะ
โอเค เอาน้องต้า
นิกของปลอมนะฮะ
พระน้องดาเดี๋ยวมาดูครับเลดี้
ดูเวลาครับเทคเอชนะนะครับ
ไม่ได้
9584 9584 แล้วก็
95กับ 98
9837 นะครับ
สูสี
9837 นะครับ มาดูครับที่1 2 3 4นะครับโอ้โห
อ๋อบอกน่าจะได้ที่สี่เพราะลีลามดี เนาะ เอาเข้าไป มาครับ KR Touring เกรด B นักแข่งเกรด B
นะผู้หญิงก็ สวยแล้วก็
ขับขี่ได้
เก่งไปด้วยนะฮะ ก็ได้ของรางวัลไปนะครับ
มาเลยครับ
ได้2 ใบนะ
หัวต้องเกรด B เป็นเก็บคะแนนกันอยู่ มีกี่คันต่อกันตามนั้นเลย
ก็ช่างนิกนะฮะของปลอมได้ที่1ไปนะฮะแล้วก็
จอดรถเลย
ช่างเอหาดใหญ่ในครับได้ที่2ไปแล้วแล้วก็ช่างหลั่นนะฮะ
ถ้านักแข่งเคยขี่มาแล้วเปลี่ยนคันก่อนนะพี่
หลั่นคลองแหนะครับ ได้ที่3ไปนะครับแล้วก็ที่4ครับน้องเบลนะ
เบียดขี่ต้องใช้เบอร์ F ต้องใช้เบอร์ F6
เอ๊ะเอานี้นะฮะ
ให้เบียดขี่ต้องใช้เบอร์ F6 อันนี้คือชื่อคนขี่ไม่ใช่ ทีละคนทีละคน